อ่ะ มาดู Yamaha X Max สามร้อย เสียงท่อดังเกินไปไอ้นี้ท่อเป็นคอไทเทเนียม อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงดูมา ปั๊มปั๊มปั๊ม ไม่ใช่ไม่ใช่ ปั๊มปั๊มอย่างนี้ ดับเบรกไว้ ดับเบรกไว้ด้วย โอเคอันนี้เป็นท่อดับเลย อันนี้เป็นแบบเสียงเดิมที่ว่ายังไม่ได้ทำนะเป็นโล่งๆเลย เดี๋ยวจะมาทำตัวซับเสียงดูดูซิว่ามันหายไปจากเดิมเยอะไหม นะ Yamaha X Max ใครที่มีปัญหาท่อดังเชิญได้ครับที่ร้านประมาณนี้เดี๋ยวมาฟังเสียงตอนที่ทำเสร็จเป็นไง เดี๋ยวมาดูเสียงหลังจากที่ทำท่อเสร็จนะ อ่าลองเบิ้ลหน่อย นี่นะ สังเกตครับปากไม่มีรอยทำนะปากยังใหญ่เหมือนเดิมนะครับ ปากใหญ่โบเหมือนเดิม ข้างหน้านี่ไม่มีรอยทำอะไรเลยนะ นี่ฮะท่อเป็นไทเทเนียมนะครับ ที่สำคัญคือ ท่อยังเป็นแต่งแต่เสียงไม่เกิน เก้าสิบห้า เดซิเบลตามที่กฎหมายกำหนดแน่นอนนะครับ เสียงนุ่มๆลึกๆเสียงไม่มีแผลบเลยนะไม่มีแบบแผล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 บเหมือนรถแบบท่อรั่วไม่มีเลยนะครับเหมาะกับรถ Yamaha X Max อย่างรุนแรงเลยที่สำคัญเนี่ย เน้นวิ่งด้วย นะ ก็คือว่าเสียงท่อแต่ง เสียงไม่เกินกฎหมายกำหนดและที่สำคัญที่สุดคือความแรงมันได้ ใครสนใจชุดนี้นะครับใครมีท่อ Akrapovic แล้วอยากจะได้เสียงประมาณนี้เชิญได้เลยครับ ชุดนี้รวมเซ็ตรวมค่าแรงเรียบร้อยเนี่ยหกร้อยแปดสิบบาท ประมาณนี้นะครับ X Max สามร้อย พอซ่าก็ทำได้ นะหรือว่ารถรุ่นอื่นผมก็รับทำหมดนะครับ ใครอยากได้เสียงนุ่มๆแบบนี้เชิญได้เลย นะครับเสียงนุ่มๆมากอันนี้ท่อทั้งใบนะ เนี่ยนุ่มครับ